สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โครงการสืบสานมรดกภูมิปัญญาศิลปินแห่งชาติค่ะ สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ที่จะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปินแห่งชาติ เพื่อเป็นการเผยแพร่ถ่ายทอดภูมิปัญญา ที่แสดงถึงอัจฉริยภาพของศิลปินแห่งชาติค่ะ และเป็นการสืบสานสร้างสรรค์งานศิลปะให้เจริญก้าวหน้า แสดงถึงความเป็นปราชญ์ในทางความรู้ ความสามารถของศิลปินแห่งชาติ ที่ได้อุตสาหะอุทิศตนสร้างสรรค์ผลงานทางด้านศิลปะไว้อย่างมากมายค่ะ จนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติอันล้ำค่า ทั้งในสาขาทัศนศิลป์ สาขาศิลปะการแสดง และสาขาวรรณศิลป์ ซึ่งก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์ค่ะ ในวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรสำหรับโครงการสืบสานมรดกภูมิปัญญา ศิลปินแห่งชาติ ในวันนี้ค่ะเราอยู่กับศิลปินแห่งชาติผู้ที่แสดงนำได้หลายบทบาท ตั้งแต่กระบวนการรำบทนางกษัตริย์ เทวดานางฟ้าจนถึงบทนางทุกประเภทละครค่ะ แม้แต่บทที่ต้องใช้ในเรื่องของทักษะพิเศษนะคะ ก็สามารถตีบทได้อย่างงดงาม สื่ออารมณ์ได้สมจริง เช่น แสดงโขนเป็นนางมณีเมขลา นางเบญกาย นางสุพรรณมัจฉา นางนารายณ์นางวานริน บทนางยักษ์เจ้า และยังเป็นครูผู้รักษาขนบประเพณีในการแสดงถูกต้องครบถ้วนตามแบบฉบับค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นนางเอกที่รูปลักษณ์งดงามแขนอ่อน ยากที่จะหาใครเหมือนค่ะ นับเป็นศิลปินบทนางที่มีความสามารถสูงส่ง ตีบทได้สมจริงทุกบทบาท ทั้งยังมีความสง่างามสมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์รุ่นหลังค่ะ คุณผู้ชมคะ แม่เล็กรัจนาพวงประยงมีความพร้อมทั้งความสามารถในการกำกับการแสดง การออกแบบท่ารำในระบำต่างๆ ที่ได้สร้างสรรค์ขึ้นไว้ในกรมศิลปากรหลายชุด มีผลงานการแสดงทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นครูที่พร้อมด้วยความเมตตาและมีความตั้งใจจริง ในการถ่ายทอดความรู้ มีศิษย์เป็นจำนวนมากได้รับการถ่ายทอดความรู้ไว้ และล่าสุดค่ะในปี 2554 ได้รับพระราชทานเข็มพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการแสดงโขนตอนศึกไมยราบสะกดทัพในฐานะศิลปินอาวุโสค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงเวลานี้ขอต้อนรับแม่เล็กรัจนาพวงประยง ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยละคร ปีพุทธศักราช 2554 ค่ะ สวัสดีค่ะแม่เล็ก
ดีลูกสวัสดีค่ะ
แม่เล็กคะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยค่ะ จับจีบร้อยสารศิลป์ประณีตนาฏคืออะไรคะ
คืออย่างนี้ลูกเหตุที่ตั้งชื่ออันเนี้ยจับจีบร้อยเนี่ยคือเรามาคิดว่าอยู่ดีเราไปกวักมือเรียกเด็กมา ลำกันเถอะ มาลำเนี่ยเดี๋ยวประเดี๋ยวจะสอนให้สวยเลยนะ
ค่ะ
เด็กเขาไม่สนใจหรอก
อ
เขาก็ search ดูใน Google เขาก็รู้หมดแล้วว่าจะเป็นยังไงแม่ก็คิดว่าสิ่งที่จะเรียกความสนใจเด็กได้คือภาษาพูดภาษาเขียน
ื ม
เห็นไหมลูกเวลาเขาร้องเพลงเห็นไหมเธอมาเธอมาเธอมา คนยังสงสัยเอ๊ะมาทำไมแต่เขาก็เดินมาทีนี้ถ้าบอกว่านาฏศิลป์สวยมาอย่างนี้แม่ก็เลยว่า จับจีบร้อยจับมาแล้วก็จีบ แล้วก็ร้อยร้อยนี่หมายถึง เห็นเวลาเขาร้อยดอกไม้ไหม
ร้อยมาลัย อ๋อ
เอาดอกไม้มาเสียบมาร้อยเนี่ยแต่ของแม่เนี่ย จับร้อยเนี่ยแต่แม่สารไงหนูจะดูว่าสารเนี่ยคืออย่างนี้ เห็นไหมลูก สาร เนี่ยคือความลึกของเนี่ยสาร ศิลป์แล้วก็ อย่างปลา นีด ในนาฏศิลป์
อื
มันจะไปของมันได้เรื่อยๆไงลูก
ม ค่ะ
ถ้าเด็กบอกว่าหนูลองเดินสิเด็กเดินนะเดินต้องเดินสวยสิเดินอย่างนี้สิ มาเราก็ไม่อยากให้เด็กใช้คำว่า เรามาดำเนินตามสิ ดำเนินมา เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แม่คิดว่า ใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ
เด็กมันยิ่งสนใจ
ื ม
เอ๊ะ
มันได้ถึงอารมณ์ของท่าทางด้วย
ใช่ลูก ดูเวลาที่เขาร้อยพวงมาลัยสิเขาจะมีศิลป์ไหม
ค่ะ
หยิบมาเนี่ยเขาจะเลือกดอกตูมดอกใหญ่ดอกอะไรเนี่ยแล้วเขาก็เด็ดเด็ดก็เหมือนกับละคร กว่าจะร้อยมาได้ถ้าร้อยพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะร้อยอย่างนี้ ใช่ไหมฮะแต่ชีวิตจริงร้อยพวงมาลัยอย่างนี้แต่ถ้าเป็นนี่เขาจะร้อย
อืม
อย่างนี้
อยากเห็นแม่สาธิตแบบจัดเต็มแล้วค่ะ
จัดเต็มรอสักนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
วันนี้แม่อยากจะสอนให้เด็กคือ ที่ผ่านๆมาเนี่ยแม่ได้ให้เด็กมาแต่วันนี้อยากจะให้ตัวนางเนี่ยเขารู้จักการกระดกข้าง
อ่า
และการขยับจังหวะชิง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 ตัวนางที่นิ่มนวลควรจะทำไง
ค่ะ
วันนี้แม่พาลูกศิษย์มาเอามาหน่อยเดียว
เชิญได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกสวัสดีก่อน ลูกมานี่ วันนี้แม่จะสาธิต นางเบญกายซึ่งเป็นตัวแรกที่แม่เล่นนะลูกนะ
ค่ะ
นั่งลงคุกเข่า นะลูกนะคุกเข่า พอดีแม่เนี่ยไม่อยากได้เพลงอยากจะสอนเด็กว่าหนูจะต้องรู้นะเบญกายเป็นลูกใครลูก
หนุมานค่ะ
มันจะกลายเป็นลูกหนุมานแล้ว เย็บเล่มผิดแล้ว เบญกายเป็นหลานของ เป็นลูกของ ที่ถูกขับ ทีนี้เบญกายตอนนี้ไปเย็บเล่มใหม่นะลูกนะ <laughs> ตกใจไม่ต้องตกใจเดี๋ยวแม่ทำหัวให้ใหม่ไม่ต้องตกใจ ดูนะลูกเขาเกี้ยวเสร็จทศกัณฐ์จะใช้ เบญกาย ลาปลาด ลาปลาดชบานหานดูคลานถอยหลังนะลูกออก จาก ปราสาทราช ชัชวานคืบเข่า เหาะคาม ชนละทานกระดกลูก เงอนิ่งไว้นิ่งไว้นะ นิ่งไว้ย้อนตัว ช้าช้า เอาใหม่ เออ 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 เออขึ้น เออ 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 ผ่านมา ลูกทำนี้ ทำนี้ไว้ แล้วเราจะโอนตัวงี้ไปได้ โดยที่ไม่ล้มเห็นไหมลูก ถ้าลูกเห็นไหม นี่ หนูเขาเรียกว่าลักขาเห็นไหมลูก
อื ม
ลูกดูนะ ถ้าเราหมุนอย่างเงี้ยน้ำหนักตัวเราเนี่ย เพราะเวลาใส่เครื่องไปอีก20
อ๋อ
กิโล
โอ้โฮ
ถ้าห่มนางผ้านุ่ง
ค่ะ
ศีรษะอีกเนี่ย เขาก็เรียกว่าลักขา ลักมานี่ตัวไปนี่หมุนนี่ เห็นไหมลูก ลักขา ผ่านมา เออ เออ เออหมุนเลยนอนนี่หน่อยหน่อยหน่อย เห็นไหมลูกหมุนไม่ได้เอาใหม่ ลักขาใหม่ ไป หมุนช้าช้า ช้า เออ รักไปหมุนไป นอนนี่หน่อยหน่อยหน่อย
อ
นี่ลูกื เห็นปะ
ม
นี่แหละ แล้วพอเวลาน้อยน้อยน้อยหน่อย เขาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาจะถอนนี่ ถอนนี่ไปนี่วิ่งเห็นไหมฮะเขาเรียกว่าซอยเท้า วิ่ง มา วิ่งเสร็จแล้ว ยังไงซะ ก็ต้องลำไล่ ลำไล่ปั๊บ วาดดิ ปั๊บอันนี้คือ ป้องหน้า แล้วก็หยุดยืน นี่คือตัวนาง นี่คือตัวนางลูกที่เด็กจะได้
นั่นก็คือบทของนาง
เอาละลูกจ้ะ
เบญกายนั่นเอง
จ้ะขอบใจมากลูก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวยงามมากๆเลยค่ะเราได้เห็นแบบถึงการฝึกฝน ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายลูกไม่ง่ายแต่ว่า สิ่งที่คุณครูให้เนี่ยท่านเลือกนะ
<laughs> ค่ะ
ท่านเลือกว่าสมมุติว่าลูกศิษย์คนนี้ท่านรัก มานี่ ฉันจะบอกเคล็ดให้ เวลาแกจะหมุนยังไง เวลาแกจะถอยหลังให้สวยยังไงไม่ใช่ท่านจะให้หมดทุกคนนะลูก
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจไง
โอ
และเราก็อยากจะถ่ายทอดสู่รุ่นหลังๆให้ได้อะลูก
้ ซึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ก็คงจะรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่วันนี้แม่เล็กมาถ่ายทอดการแสดงในบทของนางเบญกายซึ่งเป็นบทตัวนางให้กับพวกเราได้รับชมกันแบบละเอียดยิบเลยค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆค่ะที่เราอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันกับโครงการสืบสานมรดกภูมิปัญญาศิลปินแห่งชาติที่ในวันนี้แม่เล็กรัจนาพวงประยงค์ได้มาสาธิตองค์ความรู้ให้กับพวกเราได้รับชมกันค่ะขอบคุณแม่เล็กมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากลูก ขอบคุณค่ะ
และนี่คือโครงการสืบสานมรดกภูมิปัญญาศิลปินแห่งชาติในครั้งหน้าจะมีการสาธิตอะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันติดตามได้ในโครงการของเราค่ะดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ